สวัสดีครับ ผมนายวิชาญ สุโขนะครับวันนี้จะมาสอนในเนื้อหาบทที่ 3 นะครับ การศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ โดยหัวข้อก็จะมีอยู่ดังนี้นะครับ ก็จะมีความหมายของการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ จุดมุ่งหมายของการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ แหล่งศึกษาค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับ แนวทางการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ แล้วก็การสังเคราะห์และการนำเสนอรายงานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ ความหมายของการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ การศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยจะเป็นขั้นตอนก่อนและหลังจากผู้วิจัยได้กำหนดปัญหาของการวิจัยอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีการศึกษาแนวคิดทฤษฎีหรือกฎเกณฑ์ว่าใช้แนวทางระเบียบวิธีการใดในการศึกษาปัญหานะครับ จุดมุ่งหมายของการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ 1 เพื่อให้ช่วยการกำหนดปัญหาวิจัยนะครับ 2 เพื่อสร้างกรอบความคิดและกำหนดสมมติฐานการวิจัยนะครับ 3 เพื่อหลีกเลี่ยงการทำซ้ำกับผู้อื่นนะครับ 4 เพื่อกำหนดแบบแผนและวิธีการวิจัยนะครับ แหล่งศึกษาค้นคว้าเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับ 1 หนังสือหรือตำรานะครับ 2 รายงานการวิจัย รายงานการศึกษาหรือวิทยานิพนธ์นะครับ หรือปริญญานิพนธ์นะครับ 3 บทคัดย่องานวิจัยวิทยานิพนธ์ 4 วารสารนะครับ 5 สารานุกรม พจนานุกรม ศัพทานุกรมนะครับ นามานุกรม และปทานุกรมนะครับ 6 รายงานประจำปี 7 คู่มือนะครับ 8 การสืบค้นจากฐานข้อมูลต่างๆนะครับ แนวทางการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ 1. หลักเกณฑ์การคัดเลือกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ผู้วิจัยจะต้องพยายามค้นหาเพราะเหตุการณ์ต่างๆในโลกนี้นะครับ เกี่ยวข้องกันทั้งนั้นนะครับ ผู้วิจัยจำเป็นต้องคัดเลือกผลงานวิจัยที่เห็นว่าเกี่ยวข้องมากที่สุดและ นำมาพิจารณาโดยมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาการคัดเลือกดังนี้นะครับ 1. เอกสารนั้นต้องทันสมัยเหมาะสมกับงานของผู้วิจัย เป็นความรู้ใหม่ๆ 2. มีเนื้อหาตรงกับที่ผู้วิจัยต้องการ คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องหรือตรงกับเรื่องที่ผู้วิจัยเลือกนะครับ 3. มีภาพ ตาราง กราฟ หรือแผนที่นะครับ ถูกต้องและก็ชัดเจนและเพียงพอด้วยนะครับ 4. ใช้ภาษาที่อ่านเข้าใจง่าย สมเหตุสมผล ไม่ลำเอียง มีบรรณานุกรมทำให้ผู้อ่านสามารถตรวจสอบเรื่องที่อ้างกับของเดิมได้นะครับ และเป็นแนวทางให้ผู้วิจัยให้ศึกษาค้นคว้าต่อไปได้ด้วยนะครับ 5. ผู้เขียนเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ในงานที่เขียนเป็นอย่างดีนะครับ หรือไม่หากผู้วิจัยทราบว่าผู้ใดบ้างที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาใดนะครับ ย่อมจะช่วยให้วินิจฉัยคุณค่าของหนังสือหรืองานวิจัยได้ง่ายขึ้นนะครับ 6. หนังสือหรือเอกสารที่ศึกษาให้ความรู้ที่ถูกต้องเชื่อถือได้ ซึ่งผู้วิจัยอาจต้องตรวจสอบจากข้อความที่ผู้วิจัยมีความรู้อยู่แล้ว หากพบว่าผิดก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าตอนอื่นอาจไม่ถูกต้องอีกก็ได้นะครับ 7. ควรเลือกหนังสือหรือเอกสารที่พิมพ์ที่เชื่อถือได้ เพราะสำนักพิมพ์บางแห่งอาจจะเลือกพิมพ์เฉพาะผลงานที่ดีๆเท่านั้นนะครับ สำนักงานพิมพ์เหล่านี้มักจะมีกรรมการเพื่อพิจารณาผลงานที่จะตีพิมพ์ ดังนั้นหากเป็นหนังสือพิมพ์ที่มาจากสำนักพิมพ์ดังกล่าวก็จะช่วยให้ผู้วิจัยเลือกหนังสือศึกษาได้ง่ายขึ้นนะครับ 2. ขั้นตอนการศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับ จะมีการกำหนดลักษณะและประเภทเอกสารหรือสารสนเทศที่ต้องการ การสืบค้นคัดเลือกและจัดหาเอกสาร อ่านเอกสารอย่างพินิจพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบและจดบันทึกนะครับ ขั้นสังเคราะห์และ การสังเคราะห์ผลการศึกษาไปใช้ และนำเสนอรายงานนะครับ 3. การสืบค้นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย กลยุทธ์การ สืบค้นสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ 1. แจ้งปัญหาโจทย์หัวข้องานวิจัยหรือหัวข้อที่จะทำการสืบค้นนะครับ 2. การวิเคราะห์ปัญหาหรือโจทย์ คัดแยก keyword ออกจาก โจทย์นะครับ แล้วการแปลง keyword ให้เป็นภาษาที่ใช้ในการสืบค้นนะครับ เทคนิคและวิธีการสืบค้น 6. รูปแบบและวิธีการในการสืบค้นนะครับ 7. วิเคราะห์ผลลัพธ์การสืบค้น 8. รูปแบบการจัดเรียงผลลัพธ์ของฐานข้อมูลออนไลน์นะครับ 9. เลือกแหล่งข้อมูลที่เหมาะสมกับโจทย์นะครับ แล้วการสืบค้นโดยใช้ Google Docs นะครับ 4. ประโยชน์ ของการศึกษาเอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ 1. ทำให้ผู้วิจัยได้รับข้อเท็จจริง ทฤษฎี หลักการ และได้ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยที่กำลังทำอยู่นะครับ 2. ทำให้สามารถนิยามปัญหาที่ตนจะทำได้อย่าง แจ่มชัดยิ่งขึ้นนะครับ 3. ทำให้สามารถเลือกใช้ตัวแปรในการวิจัยได้เหมาะสม 4. ทำให้เกิดความคิด ตลอดจนหาทางควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนได้อย่างรัดกุมนะครับ 5. ทำให้สามารถตั้งสมมติฐานในการวิจัยได้อย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับเอกสาร ทฤษฎี และหลักการต่างๆได้อย่างน่าเชื่อถือนะครับ 6. ทำให้สามารถกำหนด กลุ่มตัวอย่างและวิธีการสุ่มตัวอย่าง ที่จะเป็นตัวแทนของการทดสอบคุณภาพเครื่องมือที่จะใช้ และเลือกใช้เครื่องมือได้อย่างเหมาะสม มวลประชากรได้อย่างเหมาะสมนะครับ 7. กำหนดให้ 7 ทำให้สามารถทราบแนวทางในการสร้างเครื่องมือวัดตลอดจนการหาแนวทางนะครับ 8 ทำให้สามารถกำหนดวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเหมาะสมกับลักษณะข้อมูลและปัญหาในการวิจัยนะครับ 9 ทำให้การเลือกใช้สถิติที่นำมาวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับลักษณะข้อมูลและปัญหาในการวิจัยนะครับ 10 ทำให้ทราบแนวคิดในการแปลความหมายและสรุปอภิปรายผลของการวิเคราะห์ข้อมูลได้ว่าสอดคล้องหรือขัดแย้งกับผลการวิจัยของใครบ้าง แล้วให้เกิดความคิดในการเสนอแนะผลการวิจัยอย่างรัดกุมนะครับ 11 ทำให้ผู้วิจัยรู้หลักในการเขียนรายงานการวิจัยโดยจากการยกรูปแบบฟอร์มการเขียนของผู้อื่นและนำมาประยุกต์เขียนเป็นแนวทางของตนเองได้สอดคล้องกับการวิจัยที่ทำนะครับ 12 ทำให้มองเห็นปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการวิจัยตลอดจนหาแนวทางแก้ไขไว้ล่วงหน้าได้นะครับ 13 ทำให้ผลงานวิจัยนั้นเกิดคุณค่าและน่าเชื่อถือมากขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะว่าการศึกษาเอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนอกจากจะเป็นแนวทางดังกล่าวมาแล้วนะครับ ยังเป็นตัวชี้ให้เห็นว่าผู้วิจัยได้ศึกษาค้นคว้ามาอย่างดีนะครับ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการนำเสนอรายงานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับ 1. การอ่านเอกสารและการจดบันทึก เมื่อได้ถ่ายเอกสารนะครับ หรือยืมเอกสารที่เกี่ยวข้องมาแล้ว กิจกรรมสำคัญที่จะต้องทำด้วยความละเอียดรอบคอบคือการอ่านเอกสารและการจดบันทึก ซึ่งมีเทคนิคต่างๆในการอ่านดังนี้นะครับ 1. อ่านคร่าวๆ เป็นการอ่านเพื่อคัดเลือกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเรานะครับ 2. อ่านแบบคิดวิเคราะห์นะครับ ผู้วิจัยต้องอ่านเอกสารหลายๆรอบแล้วสรุปหรือย่อความและถอดความเรียบเรียงแนวคิดของผู้เขียนเอกสารนั้นๆนะครับ เป็นภาษาของผู้อ่านเองนะครับ 3. การจดบันทึกครับ 2. เกณฑ์ในการพิจารณาคุณภาพของเอกสารอ้างอิงนะครับ 1. ความรู้ที่ถูกต้องเชื่อถือได้ ไม่ผิดพลาดบกพร่องนะครับ 2. ให้ความรู้ใหม่ทันต่อสถานการณ์นะครับ 3. เนื้อหาตรงกับที่ผู้วิจัยต้องการนะครับ 4. ภาพประกอบตารางกราฟหรือแผนที่นะครับ 5. ใช้ภาษาเข้าใจอ่านและเข้าใจง่าย 6. ผู้อ่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆนะครับ 7. สำนักพิมพ์ควรจะเป็นที่เชื่อถือได้นะครับ 3. การนำเสนอผลการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผู้วิจัยควรใช้เวลาการวางแผนในการนำเสนอและการเรียบเรียงเนื้อหาสาระที่จะนำเสนอโดยใช้ถ้อยคำที่เป็นของผู้วิจัยเองนะครับ ไม่ใช่การตัดต่อสาระจากผลบันทึกในบัตรแต่ละใบที่ได้บันทึกสะสมไว้จำนวนมากครับ เพราะจะทำให้ภาษาที่ใช้ไม่เป็นลักษณะเดียวกันโดยตลอดมีความซ้ำซ้อนและที่สำคัญคือการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ หลักในการนำเสนอเอกสารนะครับ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1. นำเสนอสาระที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ 2. จัดลำดับหัวข้อให้เข้าใจง่าย 3. ความเชื่อมโยงระหว่างหัวข้อนะครับ 4. ควรมีการสรุปประเด็นที่สำคัญและการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ 5. ลำดับเรื่องตามเวลานะครับ 6. ใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องและสื่อความได้ชัดเจนนะครับ 7. ในระหว่างดำเนินการวิจัยควรมีการค้นคว้าติดตามความก้าวหน้าขององค์ความรู้นั้นโดยตลอดนะครับ 8. ควรทบทวนสิ่งที่ได้เขียนไว้นะครับ ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ